สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะองุ่นจะมาแนะนำให้รู้จักกับน้องกิมจิอย่างเป็นทางการค่ะ ตอนนี้นะคะกิมจิก็อายุประมาณสามเดือนครึ่งแล้วค่ะทุกคน คือเราเนี่ย รับน้องมาเลี้ยงตอนน้องอายุประมาณหนึ่งเดือนนะคะ คือน้องเป็นแมวที่กำพร้าแม่ไม่มีแม่ น่าสงสารมากๆเลย เราก็เลยรับน้องมาเลี้ยงนะคะ ซึ่งตอนเด็กๆเนี่ยน้องน่ารักมาก คือแบบบ้องแบ๊ว แต่ตอนนี้คือรู้สึกว่าเลี้ยงแมวตอนเด็กแต่โตมาเหมือนจะได้ลิงมาหนึ่งตัวนะคะ และนี่ก็คือตุ๊กตาที่แบบน้องชอบเล่นมากทุกคน เนี่ยเห็นไหม เล่นใหญ่เลย ค่ะ คือก่อนหน้านี้ต้องบอกก่อนนะว่าเราเนี่ย ชอบเลี้ยงแมวมาก แต่เคยมีแมวที่ ชื่อหมูกระทะค่ะทุกคน แล้วคือน้องโดนยาเบื่อ แล้วเราคือแบบตอนน้องที่น้องตายคือแบบเสียใจมากนะ ก็ ตั้งใจว่าโอเคเราจะไม่เลี้ยงแมวแล้ว เพราะเราไม่อยากให้ เจอเหตุการณ์ที่แมวเราต้องมาตายแล้วรู้สึกเสียใจมากทุกคนเสียใจมาก ก็เลยตั้งใจว่าจะไม่เลี้ยง แต่พอได้เจอเจ้าตัวนี้เนาะ ก็แบบด้วยความน่ารัก ด้วยความที่ชอบแมวอยู่แล้วก็ เอ็นดู ก็เลี้ยงอย่างดีอ่ะทุกคน เวลาไปไหนก็เอาไปด้วยเนาะ คือเราจะเอาน้องใส่กระเป๋าอวกาศไปเนาะ เวลาขี่มอเตอร์ไซค์ แล้วเวลา ใส่รถยนต์เนี่ยน้องก็จะแบบไม่ดื้อมากเท่าไหร่ ไม่ดื้อมากเท่าไหร่ แต่น้องเคยไปเหยียบคันเร่งของเราตอนที่เรากำลังขับรถทุกคน ตกใจมาก หลังจากนั้นคือเราก็ต้องแบบ เอาน้องแบบนอนตรงตักเวลาขับเงี้ย น้องก็จะไม่ดื้อไม่ซนนะ และตอนนี้น้องก็น้ำหนัก สองจุดห้า โลแล้วทุกคน ตอนแรกเนี่ยน้ำหนักแค่ประมาณ แปดขีด ตอนนี้คือน้องอยากเล่น น้องอยากเล่นตุ๊กตามาก น้องก็เลยดื้อเนี่ย ดู ดู <laughs> ไม่เข้าใจว่าคือแบบทำไมถึงชอบขนาดนี้ เอาเอาเอา เป็นเพราะว่าตัวดำหรือว่าอะไรไม่รู้ เดี๋ยวถ้าเกิดคลิปไหนเราพากิมจิไปที่ไหนเนี่ย ก็จะถ่ายคลิปมาให้ทุกคนดูกันแล้วกันนะคะ โอ้โห กิมจิลูก โอ้โห ลูก ลูกเอ้ย มา เอา นี่ อันนี้ของใคร ของใคร โอ้โห เล่นใหญ่เลย เล่นใหญ่เลยครับ เล่นใหญ่เลย อันนี้ไม่เล่นแล้วใช่ไหม นี่ตั้งไว้ อุนตึก กังจี กังจี หลงทุกคน หลงมาก หลงไม่ไหว แล้วล่าสุดล่าสุดคือวันนั้นเนาะ เราแบบลงโทษน้องที่น้องดื้อใช่ไหมก็เลยเอาน้องไว้นอกห้องแล้วเราก็ได้ยินเสียงเหมือนแบบอะไรตะเกียกตะกายเนี่ยออกมาดูปรากฏว่าน้องตกในถังน้ำทุกคน <laughs> ตกในถังน้ำตัวเปียกอะแล้ววันนั้นอากาศแบบ สิบเอ็ดองศาคือแบบเราต้องรีบเช็ดตัวให้น้องแบบกลัวน้องไม่สบายอะ แต่ก็เข็ดเลยเนาะกลัวน้ำเลยทีนี้กลัวน้ำเลยกลัวน้ำเลยใช่ไหมลูก โอเคคลิปนี้ก็มาแนะนำให้รู้จักน้องประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมาก
Three, two, one, let's go.